จวด จวด โอ้ยใส่ขอดพี่น้องใส่ขอดของแท้ นี่ ดี ชั่วตับสดสด ชึก จุมื้อนี้จุพี่น้องมื้อนี้จุ อุ้ย สดสดจากโรงเชือด
เอาเลย
โอ้ยฝนบ่ตกจะเจ็บจังได
อ่าย่างอันนี้มีย่าง
แล้วไป ไปยิงปลาเก็บมาพุ่น แม่แม่ก็จะล่องอันนี้
ย่างเนื้อโครงครับผม
ฮะ
เนื้อโครงวัวโดยฝีมือ เพชรล่องเก้าหอมแล้วหัวเต่าลงหอมแล้ว
จะมึงบอกเป้งเฮ้ย แต่ถ้าบอกเป้ง มันยางมันหัน
ย่างพี่น้องย่าง
เอ้ย
เนื้องัว อันนี้เป็นเนื้อซี่โครงวัว
คนมันตามเคสเคสหยัง
ย่างเนื้อย่างเนื้อ
ไป อยากไปงุ่มบักหอยเจ้ากล้าลงบ่ยะตอกกล้าอยู่มีปิงเด้อบ่ก็บ่ลงนะ
หอยอยู่ไสหอยหยัง
ที่เขาเพิ่นอันนั้นที่เพิ่นบ่เพิ่นไปกับลูกเพิ่นนั่นล่ะ เขาบ่เดียวนั่นล่ะ
เอามือนั่นคอยไปงมหอยจูบใส่อยู่เนาะ
สิไปจีปลา
แต่ มันก็บ่มี
อันนี้นะ
มันมีแค่บางปี
เอาของเขามานี่เนื้อเนื้อเนื้อ
ไม่หยัง
ก็เนื้องัวนี่เด้นี่ ฮะ
อุ้ยออเดิร์ฟออเดิร์ฟ
ไปกิน
เนื้อย่างเนื้อย่างออเดิร์ฟก่อน
ลูกบ่มีเนียมบ่
กินข้าวพวกนี้ก็กินกินนะ
อืม
อย่าหาเลย
พอดีพอดี
กินข้าวนี่
ขมครับ
เมื่อกี้ก็ไหน
ไฟนี่
อืม เออเข้าท่าว่ะ เออหอมว่ะเจ๊ปน ไม่ได้พูดนั่นนะมันจริงๆอ่ะ
ดูไฟเนาะ
สามสิบกีบคันเทน่า
กรอบดีเด้บาดนี้มันบ่มันบ่หยาบเลยนะ
เออ
น่ะก็จะซอยอยู่นะ
สามสิบกีบคันเทนาย่างไฟ อันนี้สามสิบกีบ มาที่เด็ดพี่น้องตับบัดนี้ ตับสด
ขอในตอนหนึ่ง
ๆฮะ
เออ
เอาเหรอ
พอพอเดี๋ยวไปย่าง
ฮะอ๋อไปย่างไม่ได้ละ ต้องเอาไปเออต้องเอาไปอย่างนั้น ตับสดๆพี่น้อง ตับสดๆ
เยอะ
อ่า อืม
นี่ก็เก่าเลยครับ
มันเป็นกรด ไอ้ยาตองหยำเนี่ยนะ พวกเรา ไปบนเนี้ยวเนี้ยวนะพวกเหนียว แล้วมากินกระไรเดี๋ยวไม่เจอนี่
อืม
มีคนที่ตามอยู่อะ
เบิดตอนนั้น อืม
เขาเห็นเขากินในโทรศัพท์เลย โอ้ยกิน
อืม
ไม่ขาดที่
แต่บ่ตัด
เขามีกิน
เออ
เรามีแต่กัก
ก็มีจิกนะ จิกคางออกคางออกคางแอวคนน่ะ
เป็นเรื่องส่วนตัวเขาเลย
ตานั่นว่าไปอัน ไปงานย้ำเจ้า
เออ สดก่อนสดก่อน อืม อืม เบิดตอนนั้น บ่ได้กินโดนแล้ว
คือเก่า
เฮ้ย กูนะ
เอาจ่อย
อืม
อุ้ยเสือห้องให้
ไม่เป็นไร
สมุนไพร
อุ้ยสมุนไพร
มันกินอิ่มแล้วมันนึกไม่เจอ
ตับ อืมพี่น้อง ต้วยเข้าไปบ่เนี่ย อุ้ย อืม อืม เจ้าเพี้ย อืม ดอกจอกดอกจอก อืม
โอ้ลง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 ใส่ไฟทุกคน ไม่ต้องเลยเนี่ย อยากกินจิ๊บเป๊กแล้ว ชิมกันนะ
โอ้ยรีบอ่ะ
เห็นเจ้ากิน
จะไปเดี๋ยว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 
อืม
เดี๋ยวเอ้า เว้ยมันหนาไปไกลเลย <laughs> ยายติ่งพี่น้องยายติ่ง
ไหลคอยบ่ฮู้เรื่องตัวนี้
มา
เจ้าไปเลย
อืมอืม
มาตูตาแล้วอันนี้มาเนี่ย
ยัง
จูตัว
ลองมึงดูตับนี่เดี๋ยวมึง หวานได้ยาย กิริว
การนิ้วปีงนิ้ว
เดี๋ยวปิดก่อน
จานหยุดอีก อาคาร นี่เฮ็ดโอ น้ำบานอยู่
มาเรา คนละตอนพี่น้องคนละตอน ล่าไปเท่านี้แหละมื้อนี้กินแค่ยั่วๆครับผม <laughs> เริ่มมึนแล้วเดี๋ยวสิกินยิงจังแล้ว <laughs> อืม จวด มา ตอนนี้ไงพี่น้อง
เขาไปเฮ็ดตามดิ
สุดยอด คลิปนี้ลาไปเท่านี้แหละบ๊ายบาย